สวัสดีนักเรียนป สาม ทุกคนนะครับ วันนี้คุณครู จะสอนวิชาสุขศึกษาเรื่อง ภัยทางเพศหน้า สามสิบแปด นะครับ ในชีวิตประจำวันเราต้องพบปะผู้คนมากมาย คนที่เราพบ อาจจะมีทั้งคนที่มีพฤติกรรมที่ดี และคนที่มีพฤติกรรมที่ไม่ดี ซึ่งอาจทำร้ายร่างกายของเราให้ได้รับอันตรายได้ หนึ่ง การล่วงละเมิดทางเพศ การล่วงละเมิดทางเพศหมายถึง การกระทำหรือคำพูดที่เกี่ยวกับเรื่องเพศ ที่ลามกอนาจารหรือการแสดงออกทางเพศต่อผู้อื่น โดยบุคคลนั้นไม่ยินยอม ซึ่งอาจแยกได้เป็นสามประเภทดังนี้ หนึ่ง การล่วงละเมิดทางเพศทางคำพูดได้แก่ การวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับรูปร่างหน้าตา การแต่งกายที่ส่อไปทางลามก พูดจาแทะโลม ใช้คำพูดกระตุ้นอารมณ์ทางเพศ การเล่าเรื่องตลกลามก เรื่องสองแง่สองง่าม สอง การล่วงละเมิดทางเพศทางการกระทำที่ไม่ถูกเนื้อต้องตัวได้แก่ การจ้องมองของสงวน การแสดงภาพที่ส่อไปทางเพศ การแอบถ่ายภาพลามก การแสดงอวัยวะเพศ และ สาม การล่วงละเมิดทางเพศที่เป็นการกระทำชัดแจ้ง การกอดจูบลูบคลำร่างกาย โดยไม่ได้รับความยินยอม การบังคับให้มีเพศสัมพันธ์ และการข่มขืน พฤติกรรมที่นำไปสู่การล่วงละเมิดทางเพศ หนึ่ง การแต่งกายที่ไม่รัดกุมหรือล่อแหลมเสี่ยงต่อการเกิดจากการล่วงละเมิดทางเพศ สอง การเที่ยวในเวลากลางคืน ทำให้เราขาดความระมัดระวังในการดูแลตนเอง สาม การคบเพื่อนที่ไม่ดีอาจจะชักจูงเราไปในทางที่ผิด สี่ การเสพสารเสพติดจะทำให้เราขาดสติในการยับยั้งชั่งใจ และ ห้า การอยู่ตามลำพังหรืออยู่กับคนแปลกหน้า เสี่ยงต่อการถูกละเมิดทางเพศ สาม วิธีหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่นำไปสู่การล่วงละเมิดทางเพศ การดูแลตัวเราไม่ให้คนอื่นมาล่วงละเมิดทางเพศนั้นสามารถทำได้ดังนี้ หนึ่ง ไม่ให้คนอื่นมาจับจ้องตัวเรา โดยที่เราไม่อนุญาต ไม่ว่าคนผู้นั้น จะเป็นคนที่รู้จักหรือคนแปลกหน้า สอง ไม่แต่งตัวยั่วยุอารมณ์ทางเพศ สาม ไม่อยู่ตามลำพัง กับเพศตรงข้าม คนแปลกหน้าหรือคนไม่น่าไว้ใจ สี่ ไม่ควรออกไปเที่ยวตามสถานบันเทิงในตอนกลางคืน ไม่เสพสารเสพติด ห้า ควรเลือกคบเพื่อนที่ชักจูงเราไปในทางที่ดี ต่อไปนักเรียนนะครับทำแบบฝึกหัดหน้าที่ สี่สิบเอ็ด ข้อหนึ่งใหญ่นะครับ ให้กากบาทเครื่องหมายผิดลงในวงกลม ข้อที่เป็นพฤติกรรมที่นำไปสู่การถูกล่วงละเมิดทางเพศ มีทั้งหมดแปดข้อนะครับ ข้อไหนที่นักเรียนคิดว่าเป็นพฤติกรรมที่ นำไปสู่การถูกล่วงละเมิดทางเพศให้นักเรียนกากบาทนะครับ ข้อหนึ่ง จุ๋มโดนโจรกระชากสร้อยตอนเดินจ่ายตลาด ข้อสอง เอกขี่รถจักรยานยนต์ปาดหน้ารถสิบล้อ สาม เด็กชายโอเดินตามคนแปลกหน้าไปเอาขนมที่รถ ตามคำชวน ข้อสามนี้นักเรียนกากบาทเครื่องหมายผิดนะครับเพราะว่า คนแปลกหน้านั้น เด็กชายโอ ไม่รู้จักนะครับเราไม่สามารถเดินตามเขาไปเอาขนมได้นะครับ ข้อที่สี่แก้วออกไปเที่ยวสถานบันเทิงกับเพื่อนผู้ชายในตอนกลางคืน กากบาทเครื่องหมายผิดนะครับเพราะว่า สถานบันเทิง ไม่เหมาะสมกับแก้ว และเป็นเวลาที่ อันตรายคือเป็นเวลากลางคืนด้วยนะครับ ข้อที่ห้า มดซื้อขนมจากร้านขายของชำที่มาเปิดใหม่ ข้อที่หก ทรายใส่กางเกงขาสั้นเสื้อสายเดี่ยวออกไปซื้อของ กากบาทเครื่องหมายผิดด้วยนะครับเพราะว่า ทรายแต่งตัวไม่สุภาพ ต้องใส่เสื้อผ้าให้รัดกุมนะครับที่ออกจากบ้านไปซื้อของ ข้อเจ็ด เกรดรับน้ำอัดลมจากคนแปลกหน้า เพราะกระหายน้ำมาก ข้อนี้ก็กาเครื่องหมายผิดนะครับเพราะว่าเราไม่รู้จัก หน้าเขาเพราะเรา ไม่ใช่ญาติก็ได้ เราก็ไม่ควรไปรับน้ำจากเขา และข้อแปด กล้าเดินหนีจากกลุ่มเพื่อนที่กำลังสูบบุหรี่อยู่ ทั้งหมดนี้ ก็จบข้อหนึ่งต่อไปข้อที่สอง หน้าที่สี่สิบสองนะครับให้นักเรียนยกตัวอย่างเหตุการณ์หรือพฤติกรรมที่แสดงถึง การล่วงละเมิดทางเพศมาห้าข้อ หนึ่ง เก๋โดนพี่โจ้จับก้น สอง จอยโดนตีหอมแก้ม สาม น้ำแอบถ่ายรูปใต้กระโปรงดา สี่ ปานพูดจาแทะโลมกบ และห้า ชายแปลกหน้าเข้ามากอดก้อย อ่าวันนี้นักเรียนชั่วโมงนี้นะครับคุณครูก็ขอไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับทุกคน